เอาละครับทุกคนคลิปนี้เราก็อยู่กับ map ใหม่ที่มีชื่อว่า Grimoires Era นะครับผมถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะครับผมเป็น map Black Clover ที่เพิ่งเปิดใหม่เลยนะครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้จะมาสอนวิธีเล่นแล้วก็แนะนำระบบคร่าวๆนะครับผมสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับผมก็ลิงก์อยู่ใต้ description เลยนะครับผมมาเริ่มกันที่การบอกปุ่มเลยนะครับผมว่ามีปุ่มอะไรบ้างในการเล่นเนาะก็อันดับแรกเลยนะครับผมก็เป็นการเดินนะครับผม WASD นะครับผมเป็นการเดินแบบนี้เลยนะครับผมแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ต่อมานะครับผมจะเป็น Space Bar เนาะเป็นการกระโดดนะครับผมแล้วก็ตัว Control นะครับผมเป็นการวิ่งนะครับผมวิ่งแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ต่อมาจะเป็นปุ่มQ นะครับผมเป็นการ dash นะครับผมปุ่ม Q เนี่ยเป็นการ dash แบบนี้เลยนะครับผมแบบนี้เลยนะฮะก็สั้นอยู่นะ ต่อมานะครับผมจะเป็นตัว R นะครับผมตัว R เนี่ยเป็นการชาร์จ mana นะครับผมก็ออร่าก็จะแตกต่างกันไปนะครับผมตามที่เราสุ่มได้เนาะแล้วก็ตัว F นะครับผมจะเป็นการขี่ไม้กวาดนะครับผมแต่ว่าถ้าใครใช้ Grimoire ของแอสตานะครับผมก็จะเป็นขี่ดาบแทนเนาะก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับปุ่มเนาะ ต่อมาจะเป็นทางด้านของ UI เมนูนะครับผมกดเลยนะครับผมแล้วก็ช่องแรกนะครับผมก็จะเป็นออร่านั่นเองนะครับผมมาสีออร่าในการชาร์จ mana นั่นเองนะครับผมก็คือการที่เรากดตัว R ตะกี้นั่นแหละทุกคนนะจะให้เป็นสีอะไรก็มาสุ่มเอานะครับผมของผมก็เป็นซูเปอร์ไซย่านะครับผมก็งงเหมือนกันว่ามันมาได้ไง <laughs> เกมเดี๋ยวนะ <laughs> เกมBlack Clover นะครับผมจะมีซูเปอร์ไซย่ามาด้วยนะครับผมปุ่มที่2นะครับผมก็เป็นการสร้างกิลด์นะครับผมก็เพื่อนๆสามารถสร้างกิลด์ได้เลยนะครับผมแล้วก็ปุ่มที่3นะครับผมก็จะเป็นการใส่โค้ดนะครับผมก็โค้ดเดี๋ยวผมแปะไว้ให้นะครับผมข้างซ้ายนี้เลยนะสามารถเอาโค้ดทั้งหมดนี้ไปใส่ได้เลยนะครับผมก็จะได้ที่สุ่มเวทมนต์ Grimoire มานะครับผมแล้วก็น่าจะได้ที่ฟาร์ม EXP ด้วยมั้งเล็กน้อยนะครับผมปุ่มต่อมาจะเป็นตั้งค่านะครับผมก็มีอยู่2ปุ่มเนาะมีแค่ Fast Mode กับ Camera Shake นะครับผมต่อมาก็จะเป็นร้านค้านะครับผมมาเป็นปุ่มเขียวๆแบบนี้เลยเนาะก็กดได้เลยนะครับผมก็จะมี game pass ให้เราเลือกซื้อมากมายนะครับผมมีดาบของจักรพรรดิเวทมนต์ด้วยนะครับผมแล้วก็สามารถ gift ได้ด้วยนะครับผม ต่อมานะครับผมก็จะเป็นการอัพ stat เนาะก็ตามนี้เลยนะครับผมเพื่อนๆเล่นสายอะไรก็อัพได้เลยนะครับผมก็ถ้าใครได้ Grimoire ของแอสตานะครับผมก็แนะนำให้อัพ strength เนาะเพราะว่าแอสตาเนี่ยไม่มีเวทมนต์นะครับผมฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอัพ magic ไปเนี่ยมันจะใช้ Grimoire ไม่ได้นะครับผมก็ตามนี้นะครับผม ต่อมาเป็นการฟาร์มเลเวลนะครับผมบอกเลยนะครับว่า map นี้ฟาร์มเลเวลค่อนข้างง่ายนะเพราะว่าเขามีเข็มทิศบอกมาให้นะครับผมถ้าเรากดไปเนี่ยก็จะมาจุดที่เราจะต้องไปฟาร์มเลยนะครับผมคือเราไม่ต้องเดินหาเองนะครับผมคือกดเข็มทิศมันก็บอกเลยนะครับว่าเราจะต้องไปฟาร์มตรงไหนนะครับผมอย่างของผมเวล50ก็ต้องไปฟาร์มตรงนู้นนะครับผม ก็ส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาเล่นใหม่เนาะก็เดี๋ยวบอกให้แล้วกันนะครับผมว่าต้องไปฟาร์มตรงไหนนะครับผมก็อันนี้จริงก็กดเข็มทิศก็ได้นะเพราะว่ามันก็พาเราไปทิศที่ถูกต้องอยู่นะครับผมแต่บอกไว้สำหรับใครที่ไม่รู้นะครับผมก็เดินมาตามนี้เลยนะครับผม เดินตามผมมาได้เลยนะครับผมก็คือตรงมาตรงนี้เนาะก็ขึ้นมาตรงนี้นะครับผมแล้วก็เดินตรงมาเรื่อยๆนะครับผมจนเจอ NPC ตัวนี้นะครับผมก็กดคุยกับเขาเลยนะครับผมก็ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถฟาร์ม quest ตั้งแต่เลเวล1ถึง30ได้เลยนะครับผมคือตรงนี้ฟาร์มถึง30ได้เลยนะครับผมพอ เพื่อนๆถึงเลเวล30นะครับผมก็เพื่อนๆก็กดเข็มทิศนะครับผมแล้วก็มันจะพาไปพาเราเนี่ยไปฟาร์มที่ต่อไปนะครับผม ต่อมานะครับผมจะเป็นวิธีการหา Grimoire หรือเวทมนต์นะครับผมที่เราจะต้องเอามาใช้เนาะว่าหายังไงต้องไปตรงไหนนะครับผมอันดับแรกนะครับผมก็เดินตามผมมาได้เลยนะครับผมอ่ะเดินมาตรงนี้นะครับผมแล้วก็เลี้ยวซ้ายนิดนึงนะครับผมแล้วก็ตรงไปได้เลยนะครับผมก็ดูคลิปดีๆนะครับผมถ้าข้ามอาจจะงงนะตามผมมาดีๆเลยนะครับผม ก็ถึงแล้วนะครับผมก็เป็นปราสาทหรือเปล่าหรือว่าหออะไรสักอย่างนะครับผมตรงนี้เลยนะครับผมที่เราจะต้องเข้าไปสุ่มเวทมนต์นะครับผมก็สามารถเดินเข้าไปได้เลยนะครับผมมันก็จะวาร์ปเรามาแบบนี้นะครับผมก็ให้ขึ้นมาข้างบนนี้นะครับผมแล้วก็กดตัว E เนาะก็สามารถสุ่มได้เลยนะครับผมก็ เวทมนต์ที่ยากที่สุดก็จะเป็นแอนตี้เวทมนต์เนาะของแอสตานะครับผม 0.1% เลยนะครับผมแล้วก็จะมีLegendary เป็นเวทลมเนาะของยูโน่หรือเปล่าแล้วก็มีเวทความมืดของยามิไหมเป็น epic นะครับผมเวทไฟเวทน้ำอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมสามารถมาสุ่มได้เลยนะครับผม ต่อมาเป็นวิธีการหาไม้กวาดนะครับผมก็ตามผมมาได้เลยนะครับผมมาตรงมาตรงนี้นะครับผมมาตรงมาตรงนี้เลยนะครับผมหาไม้กวาดเนาะไม้กวาดก็อาจจะต้องใช้เงินนิดนึงนะครับผมตรงมาเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็เลี้ยวซ้ายนิดนึงนะครับผมมาเฉียงซ้ายนิดนึงนะครับผมแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ได้เลยนะครับผมมันจะมี NPC ยืนอยู่ตรงนี้นะครับผมก็สามารถคุยกับเขาได้เลยนะครับผมแต่ว่าผมซื้อไปแล้วเนาะก็ใช้เงินประมาณ 2,000 ในการซื้อนะครับผมแล้วก็เล่นมินิเกมนิดนึงนะครับผมเราก็จะได้ไม้กวาดมาแล้วนะครับผมกดตัว F ในการใช้นะครับผมก็จะบินแบบนี้เลยนะครับผมก็อย่างที่บอกไปถ้าใครใช้ กิมมัวของแอสตาก็จะบินด้วยดาบนะครับผม ก็พาไปซื้อไม้กวาดแล้วนะครับผมก็ต้องใช้เงินเนาะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการฟาร์มเงินดีกว่านะครับผมว่าฟาร์มยังไงเนาะเพราะว่าต้องใช้เงินในการซื้อไม้กวาดนะครับผมก็มาตรงนี้นะครับผมแล้วก็ตรงไปได้เลยนะครับผมมาตรงมาตรงนี้นะครับผมก็ไม่ไกลเท่าไหร่เนาะตรงมาตรงนี้ได้เลยนะครับผม ร้านก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมก็ให้เรากดคุยกับเขานะครับผมเขาก็จะให้ พลั่วเรามานะครับผมมันก็จะอยู่ในกระเป๋าเนาะก็กดใส่ได้เลยนะครับผมมากดคลิกแล้วก็ใส่ช่องได้เลยนะครับผมว่าเราจะเอาไว้ช่องไหนนะครับผม แบบนี้เลยนะครับผม แบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ให้เรานะครับผมกดรับ quest เข้ามานะครับผมต้องรับ quest เข้ามาด้วยนะเขาจะให้เราเนี่ยขุดผัก30อันนะครับผมเราก็ถือพลั่วนะครับผมแล้วพลั่วหรือจอบอะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม ผมเรียกพลั่วแล้วกันถ้าเรียกผิดขออภัยนะผมไม่ค่อยรู้เรื่อง เครื่องแบบเครื่องมือสวนครัวอะไรเงี้ยนะอ่ะก็ให้เราถือพวกนะครับผมแล้วก็ขุดดินได้เลยนะครับผมแบบนี้นะ30 อันนะครับผม แล้วก็อันที่30เอ้ยตีไม่โดนครบ30แล้วนะครับผมเราก็จะได้เงินมา500 เยนนะครับผมแค่นี้ก็ฟาร์มได้เรื่อยๆเลยนะครับผมคือฟาร์มตรงนี้มันก็ไม่นานมากนะครับผมเราสามารถฟาร์มได้เรื่อยๆเลยนะครับผมก็รอบละ500เนาะ2,000 ก็หาไม่ยากนะครับผม โอเคต่อมาอย่างสุดท้ายนะครับผมก็คือ Daily Reward นะครับผมก็เราเนี่ยสามารถเข้ากลุ่มของเกมนะครับผมกลุ่มของเกมนี้นะครับผมแล้วก็สามารถมารับDaily Reward ได้ทุกวันเลยนะครับผมก็จะเป็นที่สุ่มเผาบ้างที่สุ่มอะไรบ้างนะครับผมก็สามารถมาสุ่มได้นะแต่ว่าต้องเข้ากลุ่มของเกมก่อนนะครับผมอ่ะก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับวิธีการเล่นนะครับผมแล้วก็แนะนำระบบคร่าวๆเนาะแบบคร่าวๆนะครับผมก็สามารถเข้ามาเล่นได้นะครับผมสำหรับแมป Grimoire Era นะครับผมก็ลิงก์อยู่ใต้ description นะครับผมถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมคลิปนี้ see you again ฮะ
Master on the beat, let's get it.